胸の中響く始まりの合図、風を待
โออิชิกุนาเร
響
กิกันโต โมเอโมเอ
なりたい自分だけじゃ。
ค่ะในท่านแล้วก็คุณหนูนะคะ ที่อยู่ในดินแดนแห่งความฝันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีการแสดง special live จากน้องเมดด้วยค่ะ เย้ มิวสิกสตาร์
それはそれは不思議な数えきれない優しさよ。夢と夢いっぱいの思い出、一生懸命おもてなします。夢の国、それは深い巡り、おいしくなれ、マジマジうん。
เย้ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องตรีหลังจากชมโชว์แล้วก็รับประทานอาหารเสร็จ
น่ารักมาก ดูเขาตั้งใจกันมากเลยนะคะ แล้วก็อื้อหือเหมือนหลุดไปจริงๆ หลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยแบบ ไม่เคยเห็นในกรุงเทพไม่เคยคิดว่า ชาตินี้จะได้เห็นอะไรแบบนี้เออ
เออเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ในการรับประทานอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ใช่
ได้ทั้งอาหารตาได้ทั้งอาหารปากด้วยได้ทั้งอาหารใจด้วยนะครับอ่ะมาพูดถึงน้องตรีบ้างดีกว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ทำอะไรอยู่บ้างคะก็เป็นพนักงานประจำค่ะ เกี่ยวกับ production house โฆษณาค่ะ
เหรอที่ไหนอ่ะที่ไหน
ใช่เอ่อ ที่บริษัท Sky Exit ค่ะ
อ๋อทำตำแหน่งอะไร
เอ่อ casting และ acting coach ค่ะ
อ๋อ ไม่น่าล่ะเล่นใหญ่ตลอด
เล่นใหญ่นี่เป็นเออเป็นตัวเองค่ะ
<laughs> เล่นให้ชัดเล่นให้เห็นเนี่ยอ๋อเป็น
เออ
acting coach ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น casting ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คืออาชีพประจำหลักๆเลย
อาชีพหลักเลยค่ะ
อาชีพรองก็คือเป็นหมดเป็นนางแบบโฆษณา
เป็นใช่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำงานนี้ก็คือเป็นแบบโฆษณามาตั้งแต่เด็กๆเล่นโฆษณามาประมาณสามสิบสี่สิบตัวแล้วแต่ไม่มีใครจำได้ <laughs> จริงจริงจริงค่ะ
อ๋อ พูดเป็นเล่นนะจริงเหรอตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุสิบสามค่ะ
ตอนนี้สามสิบแล้ว
ตอนนี้
หรือเกิน
ยี่สิบสามเอง
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะยี่สิบสามเองเหรอ
ทำไมหนูหน้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ก็เห็นว่าทำทำงานแล้วไงคือคือหมายถึง่ว่าทำงานมีมีตำแหน่งในหน้าที่การงานก็นึกว่าน่าจะอายุมากกว่านี้ไง
ใช ค่ะ
โอ้จริงๆก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันนะถ้าพูดถึงอะ
ใช่แต่ว่าก็อยู่เล็กๆน้อยๆกระต๊อกกระแตไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเราประสบการณ์ของเราเนี่ยจากการที่เราผ่านงานโฆษณามากมายเนี่ยมาทำในตำแหน่งที่มาทำ cast นักแสดง
ใช่ใฝ่ฝันตอนเด็กๆอ่ะเวลาพี่เขาแบบสั่งสอนว่าแบบน้องคะพี่ว่าเออเล่นให้มันน้อยกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเท่อะ
ใช่ไหมล่ะ เออว่า คือเราอยากเป็นอย่างนั้นคือเราอยากเป็นอย่างนั้นเออ
เออ ใช่ อยากเป็นบ้างใฝ่ฝันก็จบปุ๊บสมัครเลยตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ชอบค่ะดี
เออ เออ แล้วหลักเกณฑ์ในการ cast คนเนี่ยเราหลักเกณฑ์คืออะไรอ่ะ
หลักเกณฑ์คืออะไรก็ต้องดูว่าแต่ละงานเนี่ย target อะเป็นยังไงอืมแบบเคยเป็นยังไงมาก่อนเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเป็นโฆษณาอย่างฟันตัวเนี้ยเขาชอบคนตี๋ๆนะแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเขาชอบคนเข้มๆนะอะไรอย่างงี้ต้องไปดู
อืม อืม อืม
history ของเขาว่าเป็นยังไงเราก็หาคนที่ในรูปแบบนั้นมา cast เอาค่ะ
แล้วความสามารถของคนล่ะในการ cast เนี่ย
ความสามารถของคนนะคะต่อคะก็ แล้วแต่บางทีก็เจอคนที่เก่งอยู่แล้ว
สบายเลย
สก็สบายไปเจอคนไม่เก่งบ้างแต่เราก็สามารถบอกเขาได้เพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่จะเล่นแบบว่าหนักหนาสาหัสต้องบูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราคุยกับเขาให้เขาผ่อนคลายให้เขาเข้าใจกับบทที่เขาจะต้องเล่นแล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องนำเสนอเนี่ยเขาก็เล่นได้แหละ
อืมอืม อืม ทำงานระหว่างเบื้องหน้ากับเบื้องหลังอะชอบยังไงมากกัน
ชอบไหนบ้างกว่ากันนะคะชอบเบื้องหน้า
เพราะว่า
เพราะว่าได้เงินเยอะ
นั่นไงกะแล้วก็ต้องตอบแบบนี้
<laughs> เนาะก็ชอบทั้งสองอย่างแหละ
อืมทุกวันนี้ก็
อืม
cast ตัวเองด้วย
มีบ้าง
เอาเอาฉันนี่แหละไม่ต้องเลือกใครหรอกเนี่ย character ฉันได้อย่างเงี้ยมาถึงมีโฆษณาเยอะแยะ
มีบ้างมีบ้างใช่ มีแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยเกี่ยวนะ หนูก็ส่วนมากหนูได้โฆษณาจากบริษัทข้างนอก
เอาไม่ได้บริษัทตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ค่อยได้กับ นานๆทีต้อง
แล้วถ้าถ้าในบริษัทเราเองเราต้อง cast ใช่ไหม
แคสค่ะ
ก็จะมีคนอื่นดูเราอีกที
ใช่ ใช่
อ๋อ
บางทีก็เขินถ้าแบบไปเปิดให้เขาดูแล้วหนูก็นั่งอยู่อะหนูขายตัวเองอยู่บนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเออ
อ๋อเพราะเราก็ต้องเออเอ อวันนี้ก็สนุกสนานมากมายนะครับได้มาเที่ยวน้องตรีวันนี้นะครับทานอาหารคาวกันเดี๋ยวเรารีบรับประทานให้อิ่มเลยนะ
อ่ะ
จากนี้ต่อไปเดี๋ยวพี่พาไปทานอาหารหวานบ้างแบบสไตล์ญี่ปุ่น
อาหารหวานที่นี่ยังไม่พอ
ยังไม่พอมีหวานกว่านี้เอาแบบว่าเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย
อ๋อดีเลยค่ะ
ดีนะ
เอาเลยค่ะ
ทานแล้วเก็บท้องไว้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
เออ
เหลือเยอะเหลือเยอะเลย
เอ้ยเดี๋ยวช่วยกันทานเอาเลยทานเลยมะ
โอเคมา
โอ้ยอิ่มพอดีเลย
ขอตาแมวเลยแล้วกันนะอ้าว
อิ่มแล้วช่วยทานให้หมดด้วยนะเดี๋ยวเก็บท้องไปทานอาหารหวาน
โอ้โห เยอะนะมีทั้งหมีทั้งแมวเต็มไปหมดเลย
憧れたキラキラ勇気手に入れたのは小さめだけど育てよう負けない心。